หลวงพ่อใหญ่ประทานพร วัดวาโย โอ้ย ขนาดมาวันธรรมดานะ คนยังเต็มอยู่ ต้องขึ้นไปข้างบนโน้นแหละเพื่อน เดี๋ยวขึ้นข้างบน ขึ้นไป ขอพรอยู่ ต้องขึ้นไปขอพรข้างบนนะ วัดพระธาตุวาโย
นู่นครับนู่นครับนู่นด้านโน้น
นู่นต้องต้องลงไปแล้วก็ไปนู่นตรงข้างพระธาตุ
ข้างหลังพระธาตุ
แสดงว่าไม่ใช่
ต้องไปโยนเหรียญนำเขา ให้ ให้ถึงมือนะ สนุกสนานกับการโยนเหรียญให้เขาอุ้งมือ เลยเข้าไปถึงพุงพู้นน่ะ โอเค ลงไปข้างล่างกัน ได้น้ำมะพร้าว พู้นละ ไปพระธาตุ
ไปเดินไป
หน้าพระธาตุลอตเตอรี่เต็มเลย คนหลายหลาย แดดร้อนเนี่ยตอนนี้ เที่ยงเหรอ บ่ายเหรอ หายากใช่ไหม หาดอกไม้เพิ่นบอกว่าดอกหนึ่งคันมีห้าแฉกผู้ใดเจอก็ผู้ใดเจอคือว่าโชคดีว่าซั่นว่า หากันเบิ่งเพิ่นหากัน เฮาสิ หานำเพิ่นก่อนจักคราว ทุกคนซอยหาเนี่ย <laughs> หาซอยกัน ความโชคดีหาซอยกัน มีคนโชคดี เอาใส่ในมือเอาใส่ในมือ
เป็นยังไง
นี่น้องเขาโชคดีเห็นไหม มีจริงด้วย
น้อง
เฮงๆนะคะ เพื่อน เพื่อนยังหาดอกไม้ <laughs> เพื่อนยังหาดอกไม้หากีบให้ได้ จะต้องเอาให้ได้นะ <laughs> ด้านนอกเจดีย์เนาะ เดี๋ยวเข้าข้างในพระธาตุกัน บริเวณข้างข้างในด้านในพระธาตุ